ทีมข่าว เอ็น บี ที New Focus นะคะไปสัมภาษณ์นักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ค่ะซึ่งนักวิชาการทั้งทางด้านของนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ก็มองว่าอุณหภูมิทางการเมืองนั้นจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งโดยมีปัจจัยจากคำตัดสินขององค์กรอิสระติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
แม้เดือนเมษายนทุกปีของไทยจะเป็นเดือนแห่งความสุขและสนุกสนานของประชาชนกับการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่เดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาจเป็นที่ต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกครั้งกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่หลายคนคาดการณ์ว่ากำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ หากพิจารณาจากปฏิทินทางการเมืองในช่วงปลายเดือนเมษายนมีหลายเหตุการณ์ที่พุ่งเป้าไปที่สถานภาพรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าจะต้องสิ้นสภาพจากการเป็นรัฐบาลรักษาการเพื่อเปิดทางให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างทั้งการพิจารณาคดีโครงการรับจำนำข้าวของปปช.และการวินิจฉัยสถานภาพความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์จากปมการโยกย้ายนายถวิลซึ่งครบกำหนดที่ศาลรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ชี้แจงภายใน สิบห้า วันนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นายยุทธพรอิสระชัยเชื่อว่าสถานการณ์ทางการเมืองหลังเทศกาลสงกรานต์จะร้อนแรงมากขึ้นซึ่งจุดชี้วัดที่อาจจะทำให้เกิดการปะทะกันคือการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมาในภาพบวกหรือภาพลบผมเชื่อมีโอกาสที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อความรุนแรงเกิดขึ้นได้ทั้งคู่เลยนะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองกลุ่มได้มายึดโยงอยู่ที่องค์กรผู้ที่อยู่ตรงกลางและต้องเป็นผู้ใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ตามการวินิจฉัยของปปชหรือองค์กรอิสระอื่นๆก็ตามเนี่ยต้องอยู่บนหลักที่เรียกว่าหลักนิติธรรมนะและอยู่บนหลักที่เรียกว่านิติสังคมด้วยการทำหน้าที่ต้องเปิดเผยโปร่งใสนะแล้วก็ไม่ใช่รวบรัดตัดความ
สอดคล้องกับนายวรเจตน์ภาคีรัตน์นักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์วิเคราะห์ว่าหากการเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มกปปส.ยังมีเป้าหมายล้มรัฐบาลเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งพร้อมการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีท้ายที่สุดแล้วคงหนีไม่พ้นที่ประเทศกำลังเข้าสู่ความขัดแย้งขั้นแตกหัก
คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ยืนอยู่ข้างเดียวคุณสุเทพ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณสุเทพอ้างหรือเคลมตัวเองแทนประชาชนทั้งหมดเนี่ยมันจึงไม่มันจึงเป็นไม่สามารถเป็นไปได้เพราะฉะนั้นการการประกาศออกมาอย่างนี้เนี่ยผมในความเห็นของผมเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันก็ประกาศในแง่ที่เป็นเงื่อนไขนำไปสู่การ ก่อให้เกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนอีกสองข้างใช่ไหมฮะเพื่อทำให้เกิดสภาพของการที่ตัวระบบกฎหมายมันไม่สามารถเดินไปได้แล้วให้กองทัพเนี่ยออกมา
การเมืองไทยในช่วงปลายเดือนเมษายนจึงถือเป็นการเมืองที่อยู่ในช่วงร้อนระอุและใกล้ถึงจุดสุกงอมของปัญหาที่บางฝ่ายพยายามทำให้เห็นว่าประเทศคงไม่มีทางออกจากกลไกของระบอบประชาธิปไตยตามปกติเพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลเฉพาะกิจเดินหน้าปรับสมดุลประเทศด้วยการปฏิรูปแต่อาจต้องแลกด้วยความสูญเสียและการไม่ยอมรับของนานาชาติที่ต้องการให้ประเทศไทยเดินบนถนนประชาธิปไตยต่อไปด้วยการจัดการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดได้มีโอกาสตัดสินใจและเลือกรัฐาธิปัตย์ตามที่ต้องการ